มา อะไรนะ เรามีโอกาสได้ฟังแล้วแต่ อะไรนะ มันมีใบสั่งมาด้วยมีสิ่งของด้วย วอแวกันเหลือเกิน เดี๋ยวยาวนะ
ยาวๆนะ
เดี๋ยวยาวนะ ก็ ปกติอะเวลาเรา มีคอนเสิร์ตกันหรือแบบมีการร้องเพลงกันเนี่ยเราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับก่อนที่จะเข้าเพลงหรือเกี่ยวเนื่องกับเพลงเพลงนั้น ครั้งนี้เราลองไม่พูดแบบนั้นดูบ้างไหมอยากพูดอะไรก็พูดอยากคุยอะไรก็คุย เอ็ม อยากพูดอะไรไหมอยากบอกอะไรเราไหม มีคำอื่นไหม อะไรนะครับ กลับบ้านด้วยได้ไหม แต่ไม่มีรถมานะ
ไม่ได้เอารถมาเหรอ
กะประหยัดค่าน้ำมันอย่างเดียวเลยอ่ะ ค่าแท็กซี่แพง อะไรนะ
กลับกับใครไม่อุ่นใจต้องกลับกับเธอว่า เร็วๆกลับกับเธอไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะต้องช่วยพวกเราเก็บของข้างบนด้วย นะใครจะไปกับเราก็รบกวนช่วยไปแบกของด้วยนะ
ช่วยของด้วยนะ ข้างหลังสบายดีไหมครับผมเป็นห่วง ไม่ได้ถามพวกเธอ พวกเธอนั่งสบายอยู่แล้วเราเห็นอยู่ ข้างหลังสบายดีนะ เห็นพวกเธอนั่งนิ่งๆเหมือนเตรียมสอบโอเน็ตเอเน็ตกันเลย เราไม่รู้ว่าพวกเธอคิดยังไง อะไรนะ อ๋อวันนี้ผล admission ออกผมเคยเปิดผม ออกอยู่ใช่ไหมฮะ ก็มีน้องๆหลายๆคนที่ทวิตเตอร์มาเหมือนกันว่าวันนี้มาไม่ได้เพราะว่าต้องแบบรอดูผล ก็เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะ ข้างหลังเอางงข้างหลังเอ็นทรานใช่ไหมเรา ดึกต้องมานั่งหน้าจอแล้วก็มีชื่อแบบไล่ลงมาใช่ไหม ที่เปิดเพลง Final Countdown อ่ะ เราไม่ทันหรอกแม่เราเล่าให้ฟัง เราขึ้นที่6เองจะไปทันอะไร ฮะ เอาชุมา เดี๋ยวก่อนจะพูดคุยต่อขอร้องก่อน เพลงนี้ก็อาจจะไม่เก่าเท่าเพลงที่แล้ว